สวัสดีครับ ผม Max อานนท์นะครับ วิดีโอนี้จะช่วยคุณเข้าใจแผนรายได้ สิบ ช่องทางของ Truestar มากขึ้น โดยกำหนดการจ่ายเงินของแผนของ Truestar นะครับ จะมีคร่าวๆแบ่งออกเป็น ทันทีเลย รายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะครับผม อย่างข้อหนึ่งเนี่ย Wellness Consultant Discount เนี่ย เราจะได้รับทันทีเลยโดย เราซื้อน้อยก็จะได้ส่วนลดน้อย ซื้อเยอะก็จะได้ส่วนลดเยอะเป็นธรรมดานะครับ อย่างเช่นในภาพเนี่ย น้อยกว่า หนึ่งร้อย แต้มเนี่ย เราจะลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย แต้มถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต้มเนี่ย เราจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สองร้อย ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสูงสุดเนี่ยก็คือ ซื้อ หนึ่งพัน แต้มขึ้นไปลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของข้อสอง Retail Earning นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะได้รับ ส่วนต่างจากการขายนะครับ โดยที่ สมมุติว่าเรามีลูกค้าเนอะ ลูกค้าเราเรียกว่า Prefer Member นะครับ ตรงนี้เขาจะสมัครฟรี แล้วก็ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าของเราเนี่ยตั้ง Auto Ship ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ก็คือ Auto Ship ก็คือการสั่งของ ตั้งสั่งของไว้อัตโนมัติทุกเดือนนะครับ อันนี้เขาจะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ครับผม แล้วก็ จากที่ข้อหนึ่งเราได้ส่วนลดเท่าไหร่ อย่างเช่น ได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ลูกค้ามา สมัครเป็นลูกค้าอย่างเดียว ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหน อันนี้ทางบริษัทจะโอนให้เราทุกสัปดาห์เลยครับ ส่วนถ้าเกิดเรามีลูกค้านะครับ ลูกค้าประจำเลยเนาะ สามคน นะครับ สามคนเนี่ยเป็นข้อสาม Help three get free one นะครับผมก็คือสมมุติว่า Customer หนึ่งเนี่ยเราเขาซื้อ Auto Ship ทุกเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ Customer สอง ซื้อ สองร้อย แต้ม Customer สาม ซื้อ หนึ่งร้อย แต้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้แต้มฟรีมาซื้อของเท่ากับคนที่ซื้อน้อยที่สุด นะครับ ในที่นี้ก็คือ Customer สาม ที่ หนึ่งร้อย พี วี เอามาซื้ออะไรก็ได้ครับ ที่เราอยากจะทาน หนึ่งร้อย พี วี หรือว่าอาจจะมีลูกค้าก็ได้ เอา หนึ่งร้อย พี วี เนี่ยมาซื้อแล้วเอาไปขาย
สำหรับข้อ สี่ นะครับ Fast Start Bonus Fast Start Bonus ก็คือ Commission ที่ทางบริษัทจ่ายให้เราเนาะ โดยที่ชุดสมัครเนี่ยจะมี หก ชุดด้วยกัน แต่ว่าชุดสมัครที่ทีม Phoenix Global เรานะครับ แนะนำก็คือชุด Builder Pack ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แล้วก็ได้ พี วี สองร้อย พี วี ด้วย สองร้อย พี วี เนี่ยจะทำให้เราได้ Fast Start เวลาเราชวนคนเนี่ยเยอะที่สุดเนาะ สำหรับ Fast Start ก็จะ จ่ายให้เราสองชั้นนะครับ เป็นชั้นลูกกับชั้นหลาน โดยที่นะครับอย่างเช่นคุณชวนผมมาเนาะผมก็จะเป็น First Level นะครับ ในกรณีที่คุณสมัคร Builder Pack มามี สองร้อย พี วี นะครับ แล้วผมก็สมัคร สองร้อย พี วี เช่นกันนะครับ คุณก็จะได้ Fast Start ชั้นลูกเนี่ย ห้าสิบ เหรียญจากบริษัทเนาะ แต่แล้วเวลาที่ผมไปแนะนำคนอีกคนนึงมา สมมุติว่าคุณ A แล้วกันนะครับ คุณก็จะได้เป็นชั้นหลานเป็น second level นะครับ ที่เขาสมัครที่ Builder เหมือนกัน คุณก็จะได้ สิบห้า เหรียญจากชั้นหลานครับ ข้อ ห้า นะครับ เบี้ยขยันหรือว่า power of three ทุกๆ สาม คนที่เราชวนมานะครับ แล้วก็เขา auto ship ครั้งแรกเนาะ สาม คนแรกเราจะได้ สองร้อย เหรียญ ทุกๆ สาม คนถัดไป เราจะได้ สามร้อย เหรียญครับ ในกรณีที่สปอนเซอร์ Builder Pack มา สาม คนนะครับ เราก็จะได้ Fast Start คนละ ห้าสิบ เหรียญจากบริษัทเนาะ สาม คน หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เบี้ยขยันอีก สองร้อย เหรียญ เป็น สามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ยรวมกับข้ออื่นๆอีกนิดหน่อยก็จะได้ประมาณ หมื่นสองพัน แล้ว คืนทุนแล้ว ยังไม่ได้รวมกำไรจากการขายปลีกเลยนะครับ ข้อ หก True Style Bonus หรือว่าโบนัสลดเนี่ยก็คือ อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมชอบอีกข้อหนึ่งนะครับ นอกจากการช่วยลูกทีมและได้ Fast Start หลานอะไรอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดเราสร้างคนให้เป็น Star Associate สาม คนนะครับ เราก็จะได้โบนัสลดข้อนี้นะครับสำหรับในไทยเนี่ยก็จะเป็นการจ่ายเงินให้ ห้าร้อย เหรียญเนาะก็หมื่นประมาณ หมื่นห้าพัน เอาไปผ่อนรถตามสบายเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราสร้างคนให้เป็นแบบเรานะครับ ก็คือให้เขามีโบนัสลดเนี่ยสามคนนะครับ เราก็จะได้โบนัสบ้านหรือว่า True Lifestyle Bonus ที่ข้อ เจ็ด นี้นะครับ ก็คือจะได้ หนึ่งพัน เหรียญต่อเดือนนะครับ เอาไว้ใช้จ่ายอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องผ่อนบ้านนะ เพราะว่ามันเป็น True Lifestyle Bonus นะครับผม ข้อ แปด True Wealth Bonus ข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดใครขึ้น Gold President นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ซื้อหุ้น ไอ พี โอ ก็คือมีสิทธิ์ซื้อหุ้นของ Truestar ครับ ก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ อย่างเช่น ก่อนหน้านี้เนี่ยมีหุ้นของอิชิตันเนาะ สิบสาม บาทตอน ไอ พี โอ ตอนนี้เนี่ยก็ปลายปลายเดือนพฤษภาห้าเจ็ดเนาะก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทแล้ว จะเห็นว่าถ้าเกิดเราลงทุนในบริษัทที่มี value มีคุณค่าในการที่จะไปแข่งขันกับบริษัทอื่นๆได้เนาะ ตรงนี้เนี่ยช่วง ไอ พี โอ เป็นช่วงที่สำคัญมากๆจะเราจะได้หุ้นถูกนะครับผม อนาคตเนี่ยหุ้นขึ้นแน่นอน หุ้นขึ้นทุกปีทุกปีนะครับสำหรับสุดยอดผู้นำที่พัฒนาทีมงานขึ้นมาเป็น Star Vice President สิบ คนนะครับ ทางบริษัทจ่ายให้เลย สามสิบ ล้านบาทเป็น One Time Bonus ครับ สำหรับคุณที่เข้ามาในจังหวะเวลาต้นสายแบบนี้นะครับ แล้วก็การสร้าง สิบ คนขึ้นมาเป็นผู้นำระดับ Star Vice President เนี่ย เป็นไปได้แน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทนะครับ ยังไงทางทีมเรา Phoenix Global ช่วยกันเป็นครอบครัวอยู่แล้วครับ ข้อ เก้า สี่คูณเก้า Matrix Commission นะครับ จะให้ชั้นที่ หนึ่ง ถึงชั้นที่ เจ็ด เนี่ย อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นที่ แปด ที่ เก้า อยู่ที่ชั้นละ สองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าแค่เฉพาะชั้นที่ เก้า นะครับ ก็จะได้ แปดแสน กว่าเหรียญแล้วนะครับ หรือประมาณ สามสิบ กว่าล้าน รวมทั้งหมด เก้า ชั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ กว่าล้านนะครับผม สำหรับข้อนี้นะครับ ยังมีความพิเศษอีกก็คือ เป็นยอดขององค์กรเนาะ มาคูณกับ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นชั้นที่ หนึ่ง ถึงชั้นที่ เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า เป็น สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตรงนี้นะครับ โตสายเดียวก็รับรายได้ได้ ไม่ต้องรอ balance นะครับ อย่างที่บอกว่า สี่สายเนี่ย สี่สิบ กว่าล้าน สายเดียวคุณก็รับไปเลยครับ สิบ กว่าล้านแล้วนะครับผม อ่า ข้อ สิบ bonus pool commission นะครับ ข้อนี้เนี่ย เราจะได้ bonus pool ตามตำแหน่งเลย แล้วตำแหน่งก็ไม่ไกลนะครับ เริ่มที่ Gold Associate เนาะ ไปจนถึง True Ambassador ตำแหน่งสูงสุดนะครับผม ตรงนี้เนี่ย สมมุตินะครับว่าเราอยู่ตำแหน่ง True Star นะครับ เราก็จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Pool เนาะ ตรงนี้ตำแหน่งก่อนหน้านี้ของเรา Gold Associate Gold Associate Star Associate เนี่ย เราก็ได้ด้วยนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ bonus pool ข้อนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ เราสมัครก่อนเนาะ ก็มีโอกาสได้ bonus pool ก่อน คนที่มาสมัครหลังเราเนี่ย แต้มเขาก็จะไปอยู่ใน pool ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในสายเราเลยนะ นะครับ เพียงแค่เราขึ้นตำแหน่งนี้แล้วก็มียอดใต้องค์กรแค่ สี่ร้อย แต้มเท่านั้นเอง แล้วก็ qualify ได้ pool แล้วนะครับผมสำหรับสรุปรายได้ สิบ ช่องทางนะครับ ก็คือชวน หนึ่ง คนโต หนึ่ง สายรับ สิบ ล้านเนาะ ชวน สี่ คนจบโปรเจกต์ สร้าง สิบ คนรับ สามสิบ ล้านนะครับ ตรงนี้ สี่ คน เอ่อ สมมุติว่าเราตั้งเป้ามีรายได้หลักแสนภายใน สอง ปีเนี่ย ชวน สี่ คนภายใน สอง ปีมันจะเป็นไปไม่ได้เลยเหรอ จริงไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเรามี Business Center คอย support อยู่ที่ เอ่อ ข้างหลังเซ็นทรัลพระรามเก้าเนาะ ยังไงเราเจอกันที่นั่นครับ Phoenix Global Family